เราได้เดินทางไปสอบถามพระครูสถาพรปริยัติเกี่ยวกับประวัติของถ้ำจำปูดิน จากนั้นเราก็นิมนต์ให้ท่านพาไปยังสถานที่ เหตุที่นิมนต์ท่านไปเพราะไม่มีชาวบ้านคนไหนจะพาเราไป ณ สถานที่นี้ได้ ขณะนี้เรากำลังเดินทางไปยังถ้ำจำปูดินนะคะ จากนั้นเราก็เดินทางต่อ ใช้ระยะเวลาในการเดินทางประมาณ 45 นาที ในการเดินทางไปยังถ้ำจำปูดิน ระหว่างการเดินทางไปยังถ้ำจำปูดิน เราก็ได้พบหินก้อนหนึ่ง ซึ่งอยู่ระหว่างทาง ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับลูกเต๋า เราก็ได้สอบถามผู้นำทางว่าหินก้อนนี้มีความเป็นมาอย่างไร เพราะด้วยความสงสัยจึงถามไป แล้วผู้เดินทางก็กล่าวว่าเป็นหินที่ไม่มีประวัติอะไรเลย ประวัติความเป็นมา เป็นเรื่องเกี่ยวกับสงครามพม่ากับลำปางรบกัน ตอนนั้นเจ้าเมืองลำปางก็ขอกำลังทางวังเหนือ คงจะมาแถวบ้านสบลืน ไปช่วยรบที่เมืองลำปาง ซึ่งก่อนการเดินทางชาวบ้านได้เตรียมนึ่งข้าว แล้วทุบเป็นแผ่นบางๆ โดยใช้น้ำตาล น้ำอ้อย โรยเป็นแผ่นบางๆ จากนั้นก็อพยพเด็ก สตรี และหญิงชราไว้ในถ้ำ เพื่อไม่ให้พม่าเห็น โดยเอาหินปิดปากถ้ำไว้ จากนั้นก็ขนหอกขนดาบไปรบที่ลำปาง ตอนนั้นมีทหารไปรบ 7,700,000 คน ทำให้เลือดของพม่ากับชาวลำปางท่วมถึงตาตุ่ม ผลจากสงครามปรากฏว่าลำปางชนะ พอชนะพวกทหารก็ย้อนกลับมาที่บ้านสบลืน แล้วอีกส่วนหนึ่งก็ไปช่วยรบ พอชนะพวกทหารก็ย้อนกลับมาที่บ้านสบลืน และอีกส่วนหนึ่งก็ไปช่วยรบที่เชียงราย เผื่อพม่าจะมาตีตลบหลัง ซึ่งทหารส่วนแรกที่มาช่วยเด็ก สตรี และหญิงชรา ปรากฏว่าเปิดปากถ้ำไม่ออก เนื่องจากก่อนไปรบใช้คนจำนวนมากในการเอาหินขนาดใหญ่มาปิดปากถ้ำ เลยทำให้เปิดปากถ้ำไม่ออก จึงร่วมกันใช้ไฟสุม ในขณะที่กำลังสุมไฟ ลมก็พัดมาด้วยความแรง ทหารจึงช่วยกันดับไฟ แต่ดับไม่ทันเพราะควันไฟเข้าไปในถ้ำแล้ว จึงคิดว่าพวกที่อยู่ในถ้ำตายกันหมด จึงทยอยเดินออกจากถ้ำนั้นมา เจ้าพ่อขจมหัวคำ บิดาชื่อเจ้าสมภมิตร มารดาชื่อนางแก้วนิวรณ์ ซึ่งทางเจ้าสมภมิตรกับนางแก้วนิวรณ์ได้ตกลงกันเลิกราจากกัน และนางแก้วนิวรณ์ก็ได้ตั้งท้อง พอมาถึงลำห้วย นางจึงควักลูกในท้องให้กับเจ้าสมภมิตร ลำห้วยดังกล่าวจึงมีชื่อเรียกตามลำห้วยแม่จกจนถึงปัจจุบัน จากนั้นเจ้าสมภมิตรเดินทางมายังหนองน้ำ ชื่อหนองตึง หรือบวกหลวงในปัจจุบัน ทารกในหอก็ได้กำเนิด และเจ้าสมภมิตรก็ได้นำมาล้างที่หนองตึง ณ หนองตึงมีต้นไม้ใหญ่ จึงเอาทารกที่ล้างเสร็จมาตั้งชื่อว่าเจ้าขจมหัวคำ และนำเจ้าขจมหัวคำมาเลี้ยงดูที่ม่อนเวียงกล้วย โดยอาศัยกล้วยเครือคำเลี้ยงเจ้าขจมหัวคำ กินวันละหนึ่งลูกเป็นเวลา100 วัน และพาเจ้าขจมหัวคำเดินทางต่อจนถึงเมืองตึก โดยอาศัยอยู่ที่ม่อนเวียงกล้วย และเจ้าขจมหัวคำก็ได้เติบโตที่เมืองตึก ปัจจุบันคือเมืองตึง เจ้าขจมหัวคำก็ครบวัยเบญจเพส แล้วเจ้าสมภมิตรก็ให้เริ่มปกครอง โดยส่งออกไปรบตามหัวเมืองหรือตามดินแดนต่างๆ และได้รับชัยชนะกลับมาทุกครั้ง เจ้าสมภมิตรจึงได้แบ่งเขตแดนให้ขึ้นปกครองเมืองตึก และต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นเมืองตึงจนถึงปัจจุบัน และเจ้าขจมหัวคำก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นเจ้าพ่อขจมหัวคำ และบริเวณเมืองที่เจ้าพ่อขจมหัวคำปกครอง ส่วนมากเป็นไร่นาของชาวบ้าน ปัจจุบันยังคงเหลือบริเวณตัวศาลา และที่ไร่นาปัจจุบันยังมีคูคลองหลงเหลืออยู่บ้าง
การที่เราได้เดินทางไปยังปงถ้ำ และได้สอบถามจากผู้ใหญ่บ้าน เกี่ยวกับถ้ำโบราณที่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ จากนั้นก็ให้ตัวแทนผู้ใหญ่บ้านนำพาเราไปยังถ้ำดังกล่าว โดยมีทั้งหมด3ถ้ำ คือ 1. ถ้ำช้าง จากที่กล่าวขานของชาวบ้านว่ามีหินย้อยลงมาเป็นรูปหัวช้าง 2. คือถ้ำ3ชั้น ซึ่งมีอยู่3ชั้น และแต่ละชั้นสามารถทะลุหากันได้ และถ้ำที่3 ถ้ำแกลบ และเป็นถ้ำที่พบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ นั่นก็คือ ครกโบราณ ที่ใช้ตำข้าวของคนสมัยก่อน ซึ่งมีลักษณะเป็นครกหิน ที่ติดอยู่กับถ้ำ และผู้ใหญ่บ้านเล่าว่า เมื่อก่อนยังมีแกลบอยู่ แต่ปัจจุบันนี้เหลือเพียงครกเท่านั้น และถ้ำทั้งสามนี้สามารถทะลุหากันได้เกือบ200 เมตร และอยู่ใกล้กับแม่น้ำ ซึ่งคาดว่าสมัยก่อนนั้นเป็นที่อยู่อาศัยของคนโบราณ ที่หลบภัยมาอาศัยอยู่ในถ้ำ เพราะมีซากและร่องรอยของคนในสมัยนั้นอาศัยอยู่ คาดว่ามีอายุประมาณ 800 ปี วันดีคืนดี ก็ได้ยินเสียง